สวัสดีค่ะ ช่องครัวลำเพลินนะคะ
ก็ 100% แต่ว่าอยากให้โยมได้ ปกปิดสักนิดหนึ่งก็ไม่ประเจิดประเจ้อเพราะว่าสถานที่ นี้มันเป็นสถานที่บริเวณวัดนั่นก็คือเขตอภัยทาน โยมขายก็ไม่ว่าดอกแต่ว่าปกปิดสักนิดหนึ่งช่วยกันนะโยมเด้อพอดีบางที เจ้านายก็อาจจะเข้ามาเห็นแล้วมันก็จะไม่เป็นการพอสมควร
วันนี้เรามา สาวน้อยมาแสดงอยู่ที่
โยมจะเอาของมากินก็ไม่ได้นึกไม่ว่าดอกแต่ว่าก็
อำเภอพิมายเด้อบ้านฉันเด้ออำเภอพิมายเนี่ย
เปลี่ยนขวด อยากฉลาดก็เปลี่ยนขวดแต่ขวดเป๊ปซี่
เวทีก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ขวดเป๊ปซี่แต่ว่าสีน้ำมะตูมอย่างกันนี่ก็ไม่เป็นไร
อำเภอพิมาย อยู่ในเมืองบ้านฉันอยู่
แต่ว่าเราก็ปกปิดช่วยกันจังนิดนึงเพราะว่างานแบบนี้จะห้ามกันเลยก็คง
แค่อยู่ในเมืองนะคะ
เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าโยมก็ช่วยกัน เป็นหูเป็นตา ปกปิดทำอะไรก็อย่าให้มันไปประเจิดประเจ้อนะโยมเด้อช่วยกันจังนิดหนึ่งร้านค้าร้านขายพ่อค้าแม่ขาย
สวัสดีค่ะ
พอดีเจ้าหน้าที่ของเราไปเดินเห็นแล้วก็
คนกันไหนนี่คนกันไหนนี่
มันดูไม่งาม
คนกันไหน
อย่างนั้นก็ต้องช่วยกันสักนิดหนึ่ง
คนนู้นแถวอุยาคา
สำหรับพี่น้องที่เดิน
อยู่พูดแบบไหนพูด
อุยา
ทาง
โคราชหรือ
คา
มาถึงแล้ว
พูดไหน
นู่น
จับจองที่นั่งเป็นที่เสร็จสรรพ
พูดโคราชค่ะ
พูดโคราชนี่
เรียบร้อยอยากจะร่วม
ค่ะ
ดูหมอลำเป็นไหมเรา
ทำบุญกับทางวัด
ฮะ
ดูหมอลำเป็นไหมเรา
ดูเป็นค่ะ
ก็ขอเชิญเจริญพร
นี่ มาหลายคนไหมวันนี้
มาหลายคนอยู่
บูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองสังฆทาน
ซื้อของอยู่
เนี่ยเอ
บูชาผ้าไตรถวายกับทางวัดของเราตอนนี้พระคุณเจ้า
อ อ๋อที่ไปหาซื้อเสือน่ะนี่ อ๋อเขามายัง
ท่านก็นั่งรอรับสายทานศรัทธาจาก
มันมีแต่เสื้อรุ่นเก่า
เขามีแต่รุ่นเก่า
ญาติจากโยมจากพี่จากน้องต่างบ้านต่างอำเภอต่าง
แต่ FC เขาฝากมาซื้อ
เขาอยากได้รุ่น
แต่
พื้นที่
ใหม่
ว่าถ้ารุ่น
เนี่ย
FC น่ะ
ใหม่ค่อยไปซื้อก็
ที่กำลังทยอยเดินทางกันเข้ามา
กะ
ในเฟซในอะไร
บัตรหน้าประตูเราขาย
อ๋อโทรสั่งเอา
โทรสั่งกับบ้านหักโค
กัน 100 บาทนะโยม
อ๋อ
อะไร
เด้อเงินทุกบาททุก
อ๋ออ๋อ
เขาไปแล้วมีแต่รุ่นเด็ก
สตางค์ก็ไม่ได้ไปไหน
นี่
เขาก็อยากได้รุ่นใหม่นะ
เก็บมาร่วมสมทบเพื่อเป็น
อ๋อ
แต่ว่า
ทุนได้
จ้าจ้า
แต่พี่ซื้อแต่รุ่นแรก
สร้าง เมรุหลังใหม่
จ้า <laughs> สวัสดีจ้า
ก็ต้องอาศัยสายทานศรัทธาจากญาติจากโยมเราหามหรสพ
เอ๊ะมาหลายคนกินนี่นะ เออ
นี่เขาอยู่ใกล้ๆนี่
มาให้
เนี่ย
ยายเอาสองคนเนี่ย
โยมได้รับชมเพื่อความ
อ๋อ
มาจากไกล
สนุกเพื่อความ
มาจาก
มาจาก
เพลิดเพลิน
ไกล
เมืองคงมาจากเมืองคง
อยู่อำเภอชุมพวงนู่น
อย่างนั้น ขอร้องวัยรุ่นพี่น้อง
อ๋ออำเภอคงโอ
ลูกหลานของเราก็บอกจำสักนิดหนึ่งอย่ามีเรื่องมีราว
้มาจากเมืองคงเลย นี่ อันนี้ช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพเด้อเคยดูไหม
เข้ามาแล้ว เขาหาว่าไม่ดูแล้วก็รับชม
เคยดูอยู่เคยดู
แม่สุภาพ
กับความสนุกสนาน
จ้าช่องแม่สุภาพ
อันเพิ่นไทยที่ข่อยไปวัดดีเพิ่นอยู่หั่น
ถ้าปีนี้
นี่
จ้า
ไม่มีเรื่องปีหน้าก็
ไปวัดดีแม่สุภาพแล้ว
ฉันจัดของเสร็จฉันก็เลยออกมานี่
อาจจะมีแบบนี้อีกทุกๆปี
ปกติจะไม่ค่อยได้มา
เห็นแกนั่งอยู่ตั้งนั้น
เพราะว่าปีนี้
จ้า
กินข้าว
ถือว่าเป็นปีที่สองที่เราได้หา
บัดแต่งตัวมาจนจำบ่ได้เนาะ
มหรสพ
<laughs>
หมอลำมาให้ได้พี่น้องได้รับชม
อืมจ้าจ้า
ดีแล้วดีแล้ว
ปีที่แล้วก็
<laughs> วันนี้ก็สอดแจ้งอีกเลยเด้เนาะ
ระเบียบ วาทศิลป์ปีนี้ก็มาดู
จักเขาแจ้งบ่
แจ้งแล้ววะ
หมอลำวงใหญ่
แม่น
แจ้ง
มื้ออื่นไปแสดงใส่มื้ออื่น
สาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้กำลังดังในโลกโซเชี
ต้องดูเฟซเด้อฉันก็จำไม่ได้
เนาะต้องเบิ่ง
ยล
ยโสหรือเปล่าไม่รู้นะ
น้องอุ๋งอิง
งาน
ว่าอันว่าสิไป
บอสโจ
ไทยบ่เห็นบ่โจบ่ทันมา
อย่างนี้ก็พี่น้องก็คงจะรู้จัก
ยังประมาณ 2 ทุ่มเนี่ย
และก็คงจะเป็น FC กันหลายคน
กินไม่เป็นฉันไม่เคยกินนะบ้านฉันอยู่ทางนี้น่ะไอ้
อย่างนั้นมาโยมมาแล้วก็ดูบัญญัติความสนุกสนานอย่ามีเรื่อง
ดงใหญ่ดงหน่อยน่ะ จ้า จ้า
เจ้าคือได้ไปโด่งดังอยู่นำเพิ่น
ทะเลาะวิวาท
ฉันไปอยู
ถ้าหาก
่ กับแม่สุภาพไปดูแลแก
มีเรื่องทะเลาะวิวาททางวัดของเราก็ได้ตั้งกฎกติกากันเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นลูกใครก็ตาม
จ้า จ้าจ้า นอนอยู่กับแกนี่
เจ้ามีแฟนบ่ฮะเนี่ยเจ้ามีแฟนบ่
ถ้ามีเรื่องมีราวแล้วก็จะให้
มี
เสีย
ลูก
<laughs>
ค่าใช้จ่าย
มีเจ้าหรอก
จ้ามีอยู่สองคน
ให้แก่ทางวัด
งามคือแม่สุภาพ
เป็นจำนวนเงิน 330,000 บาท
คุณหา
อย่างวันนั้นก็ขอร้องสำหรับพี่น้องลูกหลานวัยรุ่นเยาวชนของเรามาแล้วก็อย่า
จ้า อ่า ตอนนี้เขายังไม่เขาจะทำบุญอยู่ก็ยังหาวันไม่ได้เพราะว่า
ทะเลาะวิวาท เรามาสร้างบุญเรามาทำบุญร่วมกัน
เดือนนี้มีนานี่ไม่ได้หยุดสักวัน จ้า
ทำบุญคนละนิดคนละหน่อย
ฉันก็มาเจอคนบ้านเองก็พูด
มันจะได้เกิดเป็นบุญเป็นกุศล
แต่ไปอยู่กับเขาก็พูดไม่ได้เขาฟังไม่ออก เออ
ฉันก็ลูกไส้แหละลูกไส้
เขาเป็นหมอลำ
ปลูกต้นไม้ร่วมต้นสร้าง
ไข่เพิ่นนี่น่ะ
เขาเป็นหมอลำเขาฟังโคราชไม่ออกเด้
กุศลร่วมกัน ทำบุญแล้วจะได้มีแต่ความสุข
เวลาฉันพูดน่ะ เขาว่าถ้าเขาพูดอะไรมงมงเมงเมง
สนุกสนานมันเกิดขึ้นแก่ชีวิตของเรา
ได้ ลูกสาวอุ๋งอิ๋งก็พอใจแล้ว
<laughs> นี่
อนุโมทนาสาธุ
ได้กอดหน่อยนึงแล้ว
เดี๋ยวเขาก็ออกมา
บุญหนุนชีวิต
แม่
บุญมีจิตนำทางสว่าง
มิก ออกมามิกเสียง
เล่นอะไร
ไสว
โอ้เดี๋ยวก็มานั่งอีกหลาย
เป็นมนุษย์
จ้า
ตอนเนาะตอน
เพ็ญผักงามบาดใจหากเกิดในชั้น
หลายตอนไง จ้า
นั้นบ่มีคนยุ่งดาคน
ฟ้าสง่างาม
ตอนแรกเขาก็จะมา
หลาย
ขอกุศลดลใจสายทองผุด
มิกเสียงก่อน ก่อนจะแสดงจริงเขาจะมิกเสียงก่อน
บุญบริสุทธิ์เหนือสิ่งใดในโลกสาม
มาวอร์มเสียงก่อนบ่ะ
ป้าดอุ๋งอิ๋งอ่ะ
งามพิราชบาดใจในทุก
งามเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
เออ
ยามทุกแห่งทาง
เป็นสาวแล้วเนาะ
ใช่เขากำลังแตกสาว
งามแท้ไม่แพ้ใคร
โอ้กำลังงาม
เขากินไอ้นี่เขากินพวกคอลลาเจนพวกอะไรเสริม
อนุโมทนาสาธุบุญกุศลสร้างจิตปล่อย
นั่นเด้ที่เขา
ไง
วางห่างทุกข์สุขสดใส
ไทยนั่นน่ะกำลังเป็นสาว
เออ
จิต
นำ
จ้า
สะอาดปราศจากเหตุกิเลสใดงามนอกใน
ข่อยหัวเราะจนว่าพ่อโจว่าบ่แม่นกำนันเด้อกังนำเด้อ
ใสผ่องส่องนิพพาน
<laughs>
ไม่มันแม่นมันไม่ได้ยินแต่กำนันกันซั่นว่า
เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่เร็วผล
พ่อโจกันโอ้ยพากันกดจน
เออ
ถ้าใจต่ำเป็นได้
ว่า71มาแรงอยู่ได้เนาะ
จ้า
ก็เพียงคนย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา
71มาแรงแหละ
ใจสว่างใจสะอาดใจ
จ้า
เฮ้ยบ่เชื่ออย่าลบหลู่เด้อ
สงบใครมีคบควรเรียกมนุษย์สา
<laughs>
เว้าแล้วพ่อโจเราไปถ่ายรูปกับบ่ติดที่แรกอยู่กับลูก
เพราะทำถูกคิดถูกทุกเวลาเพลง
นี่
ก็รถน่ะ
ปรีดาคืนวันสุขสันต์
นี่
เอาก็ไปถ่ายน้ำยายนี่
จริง
อ๋อ
โยมมาถึงสถานที่ประรำทำพิธี
เออ จ้า
ศาลาการประเรียนทางวัดวังหินด้านหน้าศาลากันโยมเดินมาก็จะมองเห็น
เขา บุญวาสนาเขา แต่เฉพาะเงินพวงมาลัยเขาก็ได้ขึ้นละ200,000แล้วเนาะ
พระประธานแล้วก็หลวงพ่อดี
ผู้ใดวาสนาบารมี
และก็มีคณะกรรมการของเรานั่งรอรับ
จ้า เขาทำไว้ตั้งแต่ปางไหนไม่รู้
คนที่ดังยังก็อยู่บ่อยู่ดอก
สายทานศรัทธาจากญาติจากโยม
เออจ้า
จากพี่จากน้องที่เดินทางมาถึงแล้วอยากจะร่วม
จ้าจ้า
เขาไปแล้วว่าถ้าจากรุ่นนี้มี
ทำบุญกับทางวัด วังหินของเรา
เออ
อะไรเลยโทรไปถาม
บูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองบูชาสังฆทาน
เห็ นแอดมินเด้อถามกับแอดมินก็ได้แอดมินที่มาถ่ายอ่ะพวกเด็กหน่อย
บูชาพระไตรตามกำลังศรัทธานโยมเด้อตอนนี้
คนนั้นพาเขาไปแล้วว่ามีแต่
นี่
ก็เปิดรับสายทานศรัทธา
รุ่นนี้รุ่นนั้นเบิด
จากพี่จากน้องที่เดินทางมา
เก่าว่าซั่นว่า
อร่อยไหม
จนกว่าจะถึงเวลาที่หมอลำจะทำการแสดง
อันที่แรกว่าสิมาบัดนี้หลวงพ่อป่วยว่าสิมาขอพรเนาะ
กองอำนวยการ
อ๋อจ้ะ
บัดนี้หลวงพ่อเลย
ของทางวัดของเราจะได้
เสียแล้วเลยบ่ได้มาเราโทรมาบอกว่า
ยุติการใช้เสียง
เจ้าเสียบ่ไปซื้อเสีย
แต่ตอนนี้เราถือโอกาสเปิดโอกาสให้โยมได้มาสร้างบุญได้มาร่วมบุญ
เออ เนี่ย
กับทางวัดของเรากันเสีย
นี่
โอ้ยกันบอกกันที่ว่าตกปดมาดินะตามเออ
ก่อน สองมือยกกระเป๋าตังผ้า
นี่ ไปถ่ายตอนไหน
ขมามามาในวัดแล้วก็มาทำบุญก่อนโยม
ถ่ายอยู่กับรถเนี่ยแม่ถ่ายอยู่กับรถ
วะนะ
เด้อ
ไปไทยกันรถ
แล้ว เขาโฆษณาป้ายไว้น่ะ
เนี่ย
พี่ว่า
ก็เลยว่าอันพี่ก็เลยว่าบ่ได้บ่ได้ขอเพิ่นบ่
ลูกก็บ่ติด ไทยแล้วสิมา
เออ
ก็เลยว่า
ส่งอ่ะสิ
เออเออ
แล้วย่างกลับไปเนาะ
มาส่งให้เขาเบิ่งอ่ะนี่ว่า
อุ้งอิงเอ้ยแม่ขอถ่ายรูปไปเด้อพ่อขอถ่ายรูปไปเด้อ
ได้ไทยกันรถ
ติดไหมทีนี้
โยม
บัดไปขอที่หลัง
คนคอยถ่าย
กระเบื้อง
ติดเบิด
ไปถ่ายไหมมันติด
ทำบุญร่วมไหพานธูป
นี่ โอ
เพิ่นยา
ตอนนี้ก็
้
แม่
คนอื่น
ศรัทธา
ไปแม่ขอ
พ่อบ้านแม่บ้าน
จ้า
คันบ่ให้เขาเขาสิว่าเฮานี่ตอแหลเป็นเนาะ
ก็ยังรอรับสายทาน
อืมอืม
บ่แม่นตอนนั้น
ศรัทธาของรางวัลก็น่าจะเหลือหลายโยม
ตอนเพิ่นเปิดประตูเนี่ยรูปบอดอยู่ตั้งเทิง
อืมอืม
เวทนาจะตุมแม่บ้านเนาะแต่งตัวเป็นดำดงไหนเต็มเมื่อ
มีแตะหญิงคนเดียวเพิ่นใส่ท้ายสองคนก็มาจาก
อืม
บานเหงื่อออกจะไปอาบน้ำที่เพียง
ตอนปั่นพี่ไปท้ายเนี่ยไปสองคนพอดี
จ้า
ตอนที่แรกไปไทยอุ๋งอิงอยู่ผู้เดียว
จ้า
นั่นละ
บอกเขาเปิดประตูเงือบขึ้นมาละโอ้ไทยอุ๋งอิงก่อน
ก็เลยเข้าไป
อ่า
มา
ว่าอุ้งอิงเอ้ยแม่ขอถ่ายรูปไปเด้อบอส
ยายลีมาถ่าย
อ่าอ่า
ขอถ่ายรูปไปเด้อ
บัดนี้มาเปิด
กราบถวายความ
สองคนนี้แค่มาจีบ
แล้ว
เคารพพระคุณ
ไม่เอา
ยังว่าพี่เจ้าของเนี่ย
เจ้าทุกรูปนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วก็
ถ่ายมึงไม่กดนี่บัตรจังไหนเจ้าของมาเบิ่งของเจ้าของเบิ่งของเจ้าของก็บ่เห็น
ขึ้นมาพักผ่อน
เออ
บนศาลาการเปรียญ
มาว่ากันที่บุญจังหวะเนาะอันนั้นเป็นคนที่รู้ได้ง่ายกับเรา
จ้า จ้าจ้า
มาฉันน้ำนั่งให้
คนที่ลูก
เขาก็มี
กำลังใจ
โอ้ยขอยไปถ่ายมาขอยสั่น
ท่านเจ้าอาวาสของเราคือท่าน
จะลีจะลีขันไปแล้วยังสั่นแท้
พระมหาประพันธ์
นี่
ขันไปแล้วยัง
กตะปโม
ได้มาโผล่ความ
ท่านก็ได้
บอก
แม่
มา
เหมือนมัน
ครับ
เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดวังหิน
มีอย่างมาเนาะนี่ล่ะเขาว่าเอา
พาญาติพาโยมพาพี่พาน้อง
เขามีบุญหลาย
ได้สร้างได้ทำ
เขามีบุญหลาย
เขาเก่งมาก
เจ้ามีจะรถแต่ไปอยู่ในแม่เนาะ
จ้ะ
ปีนี้เราก็
อย่างยายสุภาพเขาก็มีบุญเพราะว่า
ได้สร้างเมรุหลังใหม่ก็
เขามีลูกที่ว่า
เมรุหลังเก่าที่เราใช้
เห็นไหมล่ะ
เจ้าเขามา
อยู่ทุกวัน
เออ
กันเนาะ
มันชำรุดทรุด
เออ
ได้
โทรม
ใช่เขามาหนุนกันเออ
กันว่าพันกันมา
ผู้ใดกับมีเงินมีทองย้อนหนูหญิงเนาะ
จ้า
เว้าอีหลีเด้อ
พวกอยู่ในวงเขาถ่ายเนี่ยเขาก็ได้
จังจัง
ได้แล้ว พระเจ้าได้ก็เอาอันมาบัวไปให้กับพ่อ
จังพวกเฮาอะแค่ได้เบิ่งเฮาบ่ได้ไป
จ้า
ยุดเอาอันพักกูด
<laughs> จ้า
ก็เอาอันขอหลาไปมานากับผู้ไก่กับน้องอีพอ
อ๋อ จ้าจ้า
น้อยอาจจะไม่ลูกไผ่น้อยจำ
นี่เด็ก
เสียงดังแล้วทีนี้
กันไม่ได้
เจ้าบ้าน FC นี่เด็ก
เอาไว้ เอาแค่นี้ก่อนเด้อเสียงดังแล้วจ้า
จ้าเจ้าผู้งามเนาะ
โอ้ย
<laughs> จ้า เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวขอไปดูเจ้าของในช่องแม่สุภาพ
ตามทุกช็อตละ
จ้า
จ้า
ขอบตาดำมาเร็วนี่
จ้า <laughs> สวัสดีจ้า
แม่สุภาพ